ในช่วงเย็นนี้เรามีข่าวด่วนข่าวเด่นประเด็นร้อนมาอัปเดตกันนะครับนักลงทุนรายละเอียดจะเป็นเช่นไร เดี๋ยวมาฟังกันนะครับ รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวน หรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด การเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใดๆนั้นจะเป็นไปตามความพึงพอใจของนักลงทุน นักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของรายละเอียดความเสี่ยงให้ดีทุกครั้งก่อนทำการลงทุนเลยนะครับ สนับสนุนโดย Forex for You แนะนำเพื่อนหนึ่งคนรับ ห้าสิบ เหรียญ ยิ่งแนะนำมากก็ยิ่งได้รับมากยิ่งขึ้นนะครับ เอ็กซ์ เอ็ม เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับผม และในส่วนของห้องซิกของครูเปานะครับ ตอนนี้ก็มี PROMOTION ทดลองการเทรดแล้วนะครับ เพียงแค่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทต่อ สิบ วันเท่านั้น แอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามในส่วนของประวัติการเทรดได้เลยนะครับนักลงทุน ขอบคุณครับ โลกยังเสี่ยง ภาวะถดถอยแต่ว่าน้อยลงนะครับ ความกังวลเริ่มอ่อนลงหลังจากตัวเลขเศรษฐกิจทั่วโลกดีขึ้น แม้ทั่วโลกยังเผชิญกับความเสี่ยงจากภาวะเศรษฐกิจถดถอย แต่การเปิดประเทศอย่างกระทันหันของจีน ราคาพลังงานที่ลดลงในยุโรป และก็อัตราเงินเฟ้อของสหรัฐที่ชะลอตัวลงกำลังส่งสัญญาณว่าภาวะเศรษฐกิจถดถอยอาจจะไม่ได้ลึกและก็ยืดเยื้อมากเท่ากับสิ่งที่ใครหลายๆคนกลัวกันก่อนหน้านี้ครับ กองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า ไอ เอ็ม เอฟ ได้มีการปรับเพิ่มคาดการณ์เศรษฐกิจโลกในปีนี้ว่าจะเติบโต สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่คาดว่าจะขยายตัว สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนหนึ่งก็มาจากการบริโภคและการฟื้นตัวของสหภาพยุโรปที่ออกมาดีเกินคาดทำให้ความกังวลเกี่ยวกับภาวะถดถอยนั้นคลี่คลายลง การปรับมุมมองดังกล่าวนะครับเป็นไปในทิศทางเดียวกันกับธนาคารซิตี้แบงก์ที่มองว่าเศรษฐกิจโลกมีโอกาสที่จะเข้าสู่ภาวะถดถอยในปีนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลดลงจากคาดการณ์เมื่อปีที่แล้วที่มองว่าเศรษฐกิจโลกมีโอกาสเข้าสู่ภาวะถดถอยถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทางด้านของคุณริชาร์ดนะครับจาก Global Bank ได้ระบุว่าถึงแม้ว่าจะมีสัญญาณเตือนว่าเศรษฐกิจโลกนั้นอาจจะเข้าสู่ภาวะถดถอยเนื่องจากเงินเฟ้อและก็อัตราดอกเบี้ยที่พุ่งขึ้นเป็นประวัติการณ์ในปีที่แล้วแต่ความกังวลกำลังลดลงหลังการค้าเริ่มฟื้นตัวซึ่งเป็นการบ่งชี้ว่าทิศทางเชิงบวกกำลังกลับมาและนั่นก็จะส่งผลดีต่อสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยง ในขณะที่นักเศรษฐศาสตร์นะครับก็มองว่าเศรษฐกิจโลกในปีนี้จะมีลักษณะเป็นนะครับ Goldilocks Economy ก็คือเศรษฐกิจที่ไม่ร้อนแรงจนเกินไปจนมีแรงกดดันด้านเงินเฟ้อแล้วก็จะไม่ชะลอตัวเกินไปจนมีความเสี่ยงเข้าสู่ภาวะถดถอยโดยคาดว่ากำไรของบริษัทต่างๆโดยเฉพาะบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ใหญ่ๆจะดีขึ้นจากฐานที่ต่ำในปีที่แล้วเนื่องจากเงินเฟ้อมีการปรับตัวลดลงครับ หากไม่นับรวมบริษัทที่ดำเนินกิจการด้านพลังงานที่มีความผันผวนธนาคารบาร์เคลย์ก็คาดการณ์ว่ากำไรของบริษัทจดทะเบียนหลายๆแห่งนะครับในดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ จะเพิ่มขึ้นเป็น สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้จาก หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ที่คาดไว้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา แล้วก็จะปรับตัวเพิ่มขึ้นอีก เก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือว่าปีหน้าครับนักลงทุนครับอย่างไรก็ดีนะครับนักเศรษฐศาสตร์ก็เตือนว่าแม้ว่าหุ้นจะกลับมาพุ่งขึ้นสูงอีกก็ไม่ได้หมายความว่าโลกนั้นจะรอดพ้นจากภาวะเศรษฐกิจถดถอยเพียงแต่การเปิดประเทศอีกครั้งของจีนเนี่ยน่าจะช่วยจำกัด การชะลอตัวครับ การปลดพนักงานครั้งใหญ่ในแวดวงบริษัทเทคโนโลยีก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่นักเศรษฐศาสตร์จับตามองนะครับหลังจากที่บริษัทเทคโนโลยีใหญ่ๆ เช่น Meta ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ Facebook ไอ บี เอ็ม แล้วก็ Amazon ต่างก็มีการประกาศลดการจ้างงานจำนวนมากตั้งแต่ปีที่ผ่านมา สรุปโดยรวมแล้วก็คือนะครับผมในช่วง ปีนี้เลยนะฮะโอกาสในการเกิด recession หรือว่าภาวะถดถอยทางเศรษฐกิจก็ต้องบอกว่ายังพอมี แต่ถ้าเกิดหากว่าเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยก็จะไม่ได้ลึกแล้วก็รุนแรงเหมือนที่ใครๆเขาได้คาดการณ์กันเอาไว้ครับ นี่คือทั้งหมดครับนักลงทุนที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ สวัสดีครับ